หลังจากที่เขานิมนต์ พระชักผ้าบังสุกุลจนหมดแล้ว การเผาศพก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้าย เพราะบ้านนอกเดี๋ยวนี้ไม่นิยมเผาหลอกแล้ว เพราะเสียเวลาเขาเผากันจริงๆทีเดียวเลยไม่ต้องเผาหลอกก่อนเผาจริง แต่ก่อนที่จะเผานี่สิพิธีกรรมตามความเชื่อต่อมาก็คือ การเปิดฝาโลงออกเพื่อจะต่อยมะพร้าวล้างหน้าศพ ศพผู้ตายที่กำลังจะเผาเนี่ย เป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมอย่างมากมาย ทุกวันพระจะเข้าวัดเข้าวา อาจจะเป็นเพราะว่าสักยันต์เอาไว้เต็มตัว ทั้งเสือเพ่น ทั้งหนุมาน ลิงลม และยันอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้น พิธีการเปิดโลงเพื่อล้างหน้าศพจึงเป็นพิธีที่สำคัญสำหรับผู้ตายมาก เพราะว่าเป็นการปลดปล่อยวิญญาณ คือแต่เดิมตามความเชื่อของฮินดูนั้น ผู้ที่ตายไปแล้วจะต้องถูกเจาะกะโหลกหน้าผาก ก็เหมือนที่แม่นาคพระโขนง โดนหลวงปู่ตูวัดระฆังเจาะหน้าผากนั่นแหละ คือการปลดปล่อยวิญญาณไม่ให้เฮี้ยนอีกต่อไป ต่อมาสังคมโลกได้เปลี่ยนไปโดยมาก การเจาะกะโหลกหน้าผากนั้นจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างอุจาดไปเสียกระมัง จึงได้นำเอาผลมะพร้าวห้าวมาแทน วิธีการของเขาก็คือเมื่อเปิดฝาโลงแล้วจึงค่อยต่อยมะพร้าวให้แตก เพื่อให้น้ำมะพร้าวนั้นราดลงหน้าของผู้ตาย แต่สำหรับศพของนายสนคนนี้ที่ว่าเป็นคนธรรมะธรรมโม เมื่อญาติญาติขึ้นไปเพื่อเตรียมที่จะเผา พระภิกษุหนึ่งรูปก็ยืนอยู่ด้วยเพราะต้องคอยดึงสายสิญจน์ ปรากฏว่าเมื่อเจ้าหน้าที่สัปเหร่อของทางวัด ค่อยๆงัดฝาโลงออกทีละด้าน คือเมื่องัดออกแล้วเขาจะยังไม่ดึงตะปูออกจากฝา จะรอจนครบก่อนแล้วค่อยเปิด คราวเดียว เมื่อครบแล้ว สัปเหร่อบอกญาติว่า ถอยออกไปก่อนครับ พอทุกคนถอยตามคำสั่งแล้ว สัปเหร่อก็เอามือขวาดึงฝาโลงข้างหนึ่งมือซ้ายดึงอีกข้างหนึ่งโดยที่ตัวของมันยืนอยู่ทางด้านข้างโลง เหตุที่มันให้ถอยไปนั้นเพื่อที่จะ ไม่ได้กลิ่นฟุ้งของน้ำยา แต่ในทางกลับกันพองัดฝาโลงเปิดออก พระเณรญาติ และเจ้าภาพ ต่างต้องวิ่งลงจากเมรุแทบไม่ทัน คนแก่บางคนถึงกับเป็นลมสลบเพราะความขยะแขยง ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะเกิดสิ่งนี้กับศพของคน ที่ธรรมะธรรมโม ต่างวาดหวังว่าคงจะมีสภาพศพเหมือนกับคนนอนหลับธรรมดา เป็นค่านิยมที่หวังต่อคนมีบุญทั้งนั้น เด็กร้องกระจองงอแงเพราะเมื่อเปิดฝาโลงออก ปรากฏว่ามีแมลงสาบนับร้อยตัว บินกูกันมาออกจากโลงแล้ว กลิ่นเน่ายังฟุ้งกระจายตามสายลมอีก สัปเหร่อเองยังโดนแมลงสาบไต่ตามตัวและตามใบหน้าด้วยซ้ำ บนเมรุมีแต่แมลงสาบเต็มไปหมด ยิ่งที่หน้าของศพแมลงสาบไต่ยั้วเยี้ยจนมองไม่เห็นหน้าศพเลย ลูกมะพร้าวที่จะล้างหน้าศพนั้นหล่นอยู่ข้างๆพร้อมมีด กรรมการวัดสั่งให้เอาน้ำมันก๊าซมาไล่ฉีดจนหมด ญาติญาติที่นั่งรอราวชั่วโมงวิ่งขึ้นไปบนเมรุต่างต้องตกตะลึงอีกครั้งกับร่างของศพ กล่าวคือ แมลงสาบแทะเนื้อที่หน้าศพจนหมดเกือบเห็นกระดูกขาวโพลน ที่แปลกไปกว่านั้นคือที่ตาของศพนั้นเหลือกค้างเอาไว้ และมือที่มัดตาสังนั้น เหมือนกำอะไรไว้ในมือ เมื่อค่อยๆแบมือออกกลับกลายเป็นตะปูยาวสองนิ้วดำสนิทสี่ตัว มันมาจากไหนทั้งๆที่ตอนแรกจะใส่โลงสิ่งเหล่านี้ไม่มีเลย วันนั้นหลังจากที่ได้เผาศพของนายสนแล้ว มีหลวงพ่อรูปหนึ่งในวัดเป็นพระกรรมฐานท่านได้นั่งทางในดูเพื่ออยากจะรู้ว่า ที่มาที่ไปของเหตุการณ์นี้มาจากไหนอย่างไร ในที่สุดพอสรุปได้ว่านายสนโดนคุณไสยตาย ไม่ใช่หัวใจวายตายอย่างที่ใครต่อใครเข้าใจ เพราะวิญญาณของนายสนได้ร้องต่อหลวงพ่อท่านว่า หลวงพ่อครับ ผมตายเพราะยังไม่ถึงที่ตาย แต่เหตุที่ตาย เพราะมีคนต้องการให้ผมตาย มันเสกตะปูเข้าที่หน้าอกผม ตัวเองก็นึกไม่ออกว่าไปทำอะไรให้มันเจ็บช้ำใจ แม้ตอนตายใหม่ๆผมเองก็ยังนึกไม่ออกจริงๆ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่ามีคนขัดขวางผม เพราะว่าผมจะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านในเดือนหน้า มันจึงสั่งเก็บผมด้วยการเสกตะปูเข้าท้องแทน คราวที่แล้วที่ผมโดนยิงแต่ไม่เข้า เพราะอำนาจ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แต่หนนี้มันใช้คุณไสยใส่ผมตอนที่ผมขาดสติ คือตอนที่ผมนอนหลับ ผมไม่ได้คิดเครียดแค้นอะไรอีกต่อไปแล้วล่ะครับ เพราะคนที่สั่งทำผมจนตายนี้ ยมบาลกำลังเอามันไปลงนรกเพราะผมเพิ่งไปหลอกมันจนมันตายเมื่อคืนนี้เอง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในยุคที่อันธพาลครองเมือง ช่วงนั้นบ้านเมืองยังเต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพล และการแย่งชิงอำนาจกัน นายสนจึงตกเป็นเหยื่อของกลุ่มวายร้าย อย่างน่าสงสารจริงๆอย่างไรก็ตาม ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้เล่าไม่มีเจตนาอื่นนอกจากความบันเทิง เท่านั้น ขอบคุณครับสวัสดีครับ